สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กรมควบคุมโรคเตือนโรคไข้หวัดใหญ่ กรมควบคุมโรคขอเผยแพร่ พยากรณ์โรคและภัยสุขภาพรายสัปดาห์ฉบับที่ 34/2564 ประจำสัปดาห์ที่ 39 วันที่ 26 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม 64 จากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค สถานการณ์ของโรคไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 19 กันยายน 2564 พบผู้ป่วย 8,941 ราย ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต กลุ่มอายุที่พบมากสุดคือเด็กเล็กอายุแรกเกิดถึง 4 ปี รองลงมาคือ 25-34 ปี และอายุ 15-24 ปี จังหวัดที่มีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ อุบลราชธานี พิษณุโลก เชียงราย ตาก และกระบี่ตามลำดับการพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพประจำสัปดาห์นี้คาดว่าในช่วงนี้จะมีโอกาสพบผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้น เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกในหลายพื้นที่ของประเทศทำให้อากาศเริ่มเย็นลงและมีความชื้นสูงขึ้น อาจส่งผลให้โรคแพร่ระบาดได้ง่ายและรวดเร็ว โดยเฉพาะในสังคมเมืองที่ผู้คนส่วนใหญ่ทำงานในอาคารปิดใช้ระบบหมุนเวียนอากาศร่วมกัน รวมถึงการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนที่มีผู้คนแออัดกรมควบคุมโรคขอแนะนำให้ประชาชนดูแลสุขภาพอนามัยตนเองเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์และโรคโควิด -19 โดยการสวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่นอกบ้านล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงการเอามือเข้าปากหรือขยี้ตาไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นหลีกเลี่ยงคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยหากมีอาการป่วยควรหยุดเรียนหยุดงานหยุดกิจกรรมและควรเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไข้หวัดใหญ่ได้เนื่องจากหากติดเชื้อ2โรคนี้พร้อมกันจะทำให้อาการทรุดหนักและอาจเสียชีวิตได้สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วควรได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยเนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสคนละชนิดกันและให้ฉีดห่างกัน2สัปดาห์โดยเฉพาะประชาชน7กลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการเกิดโรคปอดบวมทั้งยังช่วยลดความรุนแรงของโรคและลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยลงได้สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐใกล้บ้านและสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ